บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชุดที่สิบห้า คำที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สามร้อย ถ่าน ถออาถา ฐานอฐาน ฐานไม้เอก ถ่าน ถ่าน ถาม ถออาถา ถามอถาม ถาม ถีบ ถออีถี ถีบอถีบ ถีบ ถึง ถออึถึ ถึงอถึง ถึง ถือ ถออือถือ ถือ ถุง ถออุถุ ถุงอถุง ถุง ถู ถออูถู ถู ถูก ถออูถู ถูกอถูก ถูก แถว ถอแอแถ แถวอแถว แถว ไถ ถอไอไถ ไถ ท่วม ทออัวทัว ทัวมอทวม ทวมไม้เอก ท่วม ท่วม ท่อ ทออทอ ทอไม้เอก ท่อ ทอง ทออทอ ทองอทอง ทอง ท้อง ทออทอ ทองอทอง ทองไม้โทท้อง ท้อง ทอด ทออทอ ทอดอทอด ทอด ทะนาน ทออะทะ นออานา นานอนาน ทะนาน ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ทะเลาะ ทออะทะ ลออะเลาะ ทะเลาะ ทั้ง ทออะทะ ทะงอทัง ทังไม้โททั้ง ทั้ง ทัน ทออะทะ ทะนอทัน ทัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ